สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้าวันนี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านกุดลมหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม
กลับมาพระทันเลย เต็มที่แล้วหลวงพ่อให้กิน
เมื่อวานที่เจ้าแล้วหลวงพ่อคือกันแล้วก็เจ็บที่
เท่าไหร่แล้วปี
เจ็ดสิบเอ็ดแปดเก้าเดือนแล้ว
ฮะ ลุงเจ็ดสิบเอ็ด ครับหลวงพ่อเจ็ดสิบสามแล้วเด้อ
ก็แม่นแล้ว ก็ผมก็พ้องกับนายหน่วยเด้
เออ
ของมันต้องใช้มันเนาะ
เจ็ดสิบสามนี่แล้วบัน
ที่ก็เจ็ดสิบสองเหลืออยู่อีก สามสี่เดือน
ไม่ได้ขันเจ็ดเจ็ดเนาะ
เอ่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติลโสยถา
นะสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
เอาไปก่อนเนาะ
สาธุครับลุงครับ เอาป้าไปไหนครับเนี่ย
ไปพูดละ
ไปตลาดเตี่ย
บอยอยู่ที่แยก
ไปสี่แยก
กับเขา
อ๋อ อากาศหนาวนะครับ ระยะนี้ ฤดูหนาวปีนี้ค่อนข้างจะยาวนานนะครับผม ก็ดีเหมือนกันนะครับ อากาศร้อนก็ร้อนจริงๆ อากาศหนาวก็หนาวจริงๆ หน้าฝนก็ฝนตกจริงๆครับผม เสียงไก่ขันเสียงนกร้องยังคงสอดคล้องกับการ บิณฑบาตยามเช้าพระและเณรครับผม
กลับมานี่ละ
มาจากมือแล้ว
มามือวันไหน มาขึ้นบ้านไม้ จากบาทบ้านไม้
พอดีน้ำขวัญเราแม่ไม่ดีอ่ะ บ้านหลวงพ่อเขามาตัดบาทบ้านผมด้วย
นะกับท่านดอกรถติดหลาย
ใช่ละเสีย
มันหนักมาบ่ได้อยากหนีรอดหนีหนาวมาเพิ่งร้อนนะ
หนาวไหล
หนาวแล้วอยู่ในดุงเนาะ
อยากหนีหนาวมาเพิ่งร้อนอยู่ละ
โอ้ยมาเล่นน้ำโดนๆเนี่ยแม่เนาะ
เดี๋ยวให้แล้วงานกัน
หลวงพ่อจะกลับพรุ่งนี้แล้วนะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาพลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา
นาทิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันนันติอายุวโนสุขังภาลัง
สาธุ
ไม่ รับให้ด้วยเด้อ
สาธุสาธุครับหลวงพ่อให้พรให้ร่ำให้รวยแล้วครับผม
ตายตายเนาะ
แต่ว่างวดแล้วมาก็ได้อยู่หลวงพ่อ
เด้
พระขบวนนี้เป็นสายที่สองนะครับ เดินมาถึงตลาดกลางบ้านแล้ว พระเณรสายสองมาแล้วครับ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
รถผู้ใดค่อยมาทางนี้ ลงบ้านมาจะใส่ โอ้สายสาม ลงบ้านไม่ได้ใส่เนาะ
ตัวนี้เนี่ยนะ ว่าว่าเอา มันตัวนี้เนี่ย มันจะกลับรู้กับมันที่
โอ้ยมาแท้ จะได้เอาของมา
ดำดำมองมอง
ไปสักพัก
ใส่เอามาโหลดนะ
ผักมื้อนี้บ่เอาติ
บ่
วาง
หามาจะบ้านค่ายบ่หาประมาณ ตลาด เราบ้านค่ายเยอะแยะ
สาวเรื่องเจ็ดทุ่มไป
ไหมตรงไปไหนกับเปียกอ่อนเก็บแนวน้อย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปลนะโสยะถามณิโชติละโสยะถา
นะสี ริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
สาธุ
พ่อค้าขายอย่างนี้พ่อค้า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปลนะโสยะถามณิโชติละโส ยะถา
นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพารัง
สาธุ ไปแล้วพี่นพร
ส้มปลาปลาจ่อม
เดี๋ยววันนี้พยายามทางนู้นป่ะ
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ไป สาธุสาธุครับยายเหลืองครับ
เขาอยู่แต่ว่า
หลวงพ่อมาจะเห็นค่ะ
เมื่อวานเนี่ย อ่ะ อ่ะอ่ะเฮ้ย
ที่ได้พาไป
เป็นยังไง
มาเพิ่ม
ขอ
เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
พัดก่อน
เพื่อนไหน คิดกันดีแล้วแบบนี้แหละ
มามา
เออ น้ำอ่ะ
ไปหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติลาโสยะถา
เส สเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุทุกท่านครับผม
ไป ไปไปกับพี่เนนไปนะพี่เนนไปแล้ว
หลวงพ่อถึงเจ้า
หลวงพ่อรบกวนรวมรวมรวมเดินไปบ้านยายบุญหน่อยครับนิมนต์บ้านยายบุญครับ
เจ้าเจ้าเจ้าไปทั้งพี่แต่
ตรงตรงครับไปไปไปพร้อมกันนี่แหละครับ ยายบุญตอนนี้แกเดินไม่ได้เนาะ
โอ้เต็มที่แล้วก็ได้นะจังเลย
ครับ ตอนนั้นแกก็ยังเดินได้ปกติเนาะ
เออเดี๋ยวให้หันเดินได้
ผ่านมาไม่กี่เดือน
เออ
เดี๋ยวจมไปน้องใส่วุ้น
บ้านไอ้ตาย
อืม
บ้านตาย
ใครแน่แล้ววะ
ใครแน่แล้วจ้ะถึกยา
อืม อืม
เช้าเร็วๆปีใหม่แล้วบัดนี้แข็งแรง
จะหยอดน้ำ ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปลนาโสยถามณิโชติลโสยถา
นะ
สิริสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโล วา ติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
ทำไปได้วุ้นนักกระเล่นเจ้ากับนักร้องพุ่นน่ะ
ผมที่ไปทั้งพี่พวกเจ้าออกไปพี่เลยผมที่ไปพี่แล้วผมที่พวกคุณ
ว่าไม่มีกันกันนะ
อันไหน
พอใครเนี่ย
เอาเอาเอา เอออ่ะ ผมจะไปพี่ ท่านว่าไปเพิ่นก็คอย
จ้าไป
สองสามเจ้า
เออไป
สาธุสาธุครับ
ขอพรรษามาเข้าพี่เด้อหลวงพ่อ
จะไปหมู่เก้าเดี๋ยวหมู่เก้าเป็นคนนั้นเหรอ อ๋อ เลี้ยวซ้ายครับผม บ้านยายวัยแปดสิบห้ารอใส่หรือเปล่า ไม่รอครับวันนี้ ผมจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ